สนับสนุนรายการโดย สี่สิบห้า ปี ปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต บริษัท ยู เอ ซี Global จำกัดมหาชน ก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน บางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้ Smart Energy พาท่านผู้ชมมาดูบ่อน้ำมันที่แหล่งอรุโนไทยซีอำเภอกงไกรราชจังหวัดสุโขทัยค่ะ นี่ค่ะและจุดนี้นะคะก็เป็นหลุมเจาะน้ำมันดิบค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้อาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ที่แหล่งอรุโนไทยซีนะคะ ได้เปิดหลุมการผลิตนะคะ หลังจากที่ทดสอบกันไปเมื่อเมษายนที่ผ่านมาค่ะ นี่ค่ะ และนี่ก็เป็น น้ำมันดิบนะคะ ที่ได้จากการทดสอบขุดเจาะที่หลุมแห่งนี้นะคะ เป็นน้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือแปลว่าไม่มีแก๊ส ไม่มีน้ำเจือปนเลยค่ะ ส่วนกระบวนการผลิตจะเป็นอย่างไร การพบน้ำมันดิบบนผืนแผ่นดินไทยแบบนี้ ใครได้ประโยชน์บ้าง พาท่านผู้ชมมาคุยกับ ซี อี โอ ของบริษัท ยู เอ ซี Global จำกัดมหาชน คุณชัชพลคะ น้ำมันดิบ ชุดนี้เนี่ยคือทดสอบจากหลุมนี้เหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นน้ำมันดิบที่เราได้จากหลุมที่เราเรียกว่าอนุไทย ซี ศูนย์สอง มีอัตราการไหลประมาณ หนึ่งร้อย บาร์เรลต่อวัน
ต้องขุดเจาะลงไปเนี่ยลึกแค่ไหนคะกว่าจะได้น้ำมันดิบ
อยู่ใต้พื้นดินลงไปประมาณ สามจุดห้า กิโล
สามจุดห้า กิโล จากการสำรวจเนี่ยมันมีกระเปาะน้ำมันมากน้อยแค่ไหนที่แหล่งอรุโนไทยสี่เนี่ยคะ
น้ำมันบนบกประเทศไทยนี่เป็นกระเป๋าเล็กๆนะครับ ในพื้นที่อนุไทยที่เราได้รับสัมปทานเนี่ยนะครับมีพื้นที่รับสัมปทานผลิตเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตร ฐานผลิตที่เรามีอยู่ปัจจุบันแหล่งอนุไทยเราจะมีสองฐาน
ค่ะ
คือฐาน B กับฐาน C ที่ฐาน C เนี่ยมีสองหลุม ฐาน B ก็มีอีกสองหลุม ก็จะเป็นแหล่งที่เราสำรวจเบื้องต้นแล้วเนี่ยพบว่ามีทั้งน้ำมันดิบแล้วก็ก๊าซธรรมชาติ อย่างที่นี่เนี่ยอนุไทย ซี ศูนย์สอง หลักๆจะเป็นน้ำมันดิบ
ค่ะ
ส่วน ซี ศูนย์หนึ่ง หลักๆนี่จะเป็นก๊าซธรรมชาติเราเปิดลักษณะของ natural flow คือการไหลธรรมชาติ
ปกติเวลาเราดูทีวีเนี่ยเราจะเห็นในต่างประเทศมันจะมีตัวปั๊มที่จะดึงน้ำมันลงมาจากใต้พิภพ
ถูกต้องครับ
แต่ตรงนี้ยังเป็นไหลขึ้นตามธรรมชาติท่านผู้ชมคะเห็นเจ้าตัวหัวสูบน้ำมันสองตัวอยู่ข้างๆกันตรงนี้ตัวหนึ่งได้น้ำมัน เป็นหลัก อีกตัวหนึ่งได้แก๊สเป็นหลักเลย แล้วมันอยู่ใกล้กันทำไมมันได้ต่างกันล่ะคะ
เห็นว่าอยู่ใกล้ๆกันแต่จริงๆแล้วเวลาเราเจาะลงไปใต้ดินเนี่ยนะครับมันจะลงไปประมาณสักเจ็ดร้อยเมตรแล้วอันหนึ่งอาจจะไปทางตะวันตกอีกอันหนึ่งไปทางตะวันออกแล้วก็ไปในพื้นที่ที่อยู่ใต้ดินที่นักธรณีวิทยาเขาจะคิดว่าตรงนั้นเนี่ยมีแหล่งปิโตรเลียมอนุไทย ซี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยพอลงไปที่กระเปาะของมันแล้วเนี่ยมันกลายเป็นส่วนใหญ่เป็นแก๊สธรรมชาติส่วน ซี ศูนย์ สอง ส่วนใหญ่มันเป็นน้ำมัน
คุณชัชพลคะเวลาได้น้ำมันขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะมีแก๊สมีน้ำเจือปนขึ้นมาเรามีกระบวนการแยกยังไงล่ะคะ
จากหัวสูบเนี่ยเราจะส่งน้ำมันตามท่อสีดำไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันน้ำมันก็จะมาตามท่อสีดำนะครับแล้วก็เข้ามาที่ตัวอุ่นร้อนถังสีเหลืองเนี่ยครับจะเป็นตัวที่อุ่นน้ำมันให้ร้อนใช้แก๊สธรรมชาติที่ขึ้นมากับน้ำมันเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงในการอุ่นน้ำมันนะครับเหตุผลที่เราต้องอุ่นน้ำมันเพื่อทำให้น้ำมันกับน้ำแล้วก็แก๊สธรรมชาติเนี่ยแยกออกจากกันน้ำมันดิบที่แยกได้ก็จะเข้าไปเก็บในถังสีดำ
ค่ะ
แล้วก็น้ำจะมาที่ถังสีขาวส่วนแก๊สธรรมชาติที่อาจจะมีปนมาเนี่ยเราก็ส่งไปที่ flare ด้านหลัง
น้ำมันนี่เราไปส่งที่ไหนคะ
น้ำมันเราจะรวบรวมส่งใส่รถน้ำมันนะครับขนไปที่แท่นบูรพาเพื่อไปทำ Final Separation อีกทีหนึ่งก่อนจะส่งจำหน่ายให้กับโรงกลั่นน้ำมันในประเทศ
เราส่งเข้าโรงกลั่นไหนคะ
โรงกลั่นน้ำมันบางจาก
คุณภาพของน้ำมันดิบที่แหล่งอรุโณทัยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เป็นน้ำมันดิบที่มีคุณภาพดีมากนะครับตัวค่า เอ พี ไอ ของน้ำมันดิบเนี่ยจะบอกว่าเป็นน้ำมันดิบเบาหรือหนักจะสามารถเอาไปแยกเป็นน้ำมันเบนซีนน้ำมันดีเซลที่ไม่มีกำมะถันเนี่ยได้ปริมาณเยอะ
เทียบเท่ากับน้ำมันต่างประเทศนี่เทียบเท่ากับอะไรคะ
ถ้าผมเทียบง่ายๆก็จะเป็น Arabian Light นะครับของประเทศซาอุ
ก็คือกำมะถันต่ำมากนั่นเองและส่วนที่บูรพาล่ะคะ
บูรพาก็จะเป็นน้ำมันดิบเกรดเดียวกันเพราะจริงๆแล้วสองพื้นที่อรุโณทัยกับบูรพาเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ปิโตรเลียมเดียวกัน
ห่างกันกี่กิโลคะที่นี่
ห่างกันประมาณไม่เกินสิบกิโลมาจากแหล่งกำเนิดของปิโตรเลียมเดียวกัน
ตอนนี้เนี่ย ยู เอ ซี มีแหล่งผลิตน้ำมันดิบแบบนี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ยู อี ซี ได้รับสัมปทานในพื้นที่ผลิตปิโตรเลียมเนี่ยสองพื้นที่นะครับอันหนึ่งเรียกว่าแหล่งอรุโณทัยอีกอันหนึ่งเรียกว่าแหล่งบูรพาแต่ที่แหล่งอรุโณทัยเนี่ยเรามีสองพื้นที่การผลิตนะครับเราเรียกว่าเป็นแหล่งผลิต B กับแหล่งผลิต C ของอรุโณทัยที่นี่เราอยู่ที่แหล่งผลิต C นะครับแล้วก็เราก็ได้มีแหล่งผลิต B ซึ่งเราก็ได้ทดสอบผลิตไปแล้วเมื่อเดือนพฤษภานะครับก็มีน้ำมันดิบไหลต่อเนื่องนะครับระยะต่อไปเนี่ยเราก็คงจะเพิ่มฐานผลิตแบบนี้ที่อรุโณทัย B ต่อ
ถ้ามีน้ำน้ำเอาไปทำยังไงต่อคะ
น้ำเราก็จะแยกมาแล้วก็รวบรวมนะครับแล้วก็ต้องส่งไปยิงกลับเข้าไปที่หลุมนะครับเราจะส่งไปที่บูรพาหมดเพราะว่าที่นั่นเรามีหลุมยิงน้ำกลับน้ำก็จะถูกส่งกลับไปใต้พิภพเหมือนเดิม
ก็คือเป็น zero waste ไม่มีการปล่อยของเสียออกไป เวลามีแหล่งผลิตแบบนี้ใครได้ประโยชน์บ้าง
นะครับการนำน้ำมันดิบในในประเทศขึ้นมาเนี่ยเราไม่ต้องไปเสียเงินต่างประเทศนะครับไปซื้อน้ำมันดิบมาใช้ แล้วก็การจ้างแรงงานในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่อยู่แล้วนะครับพนักงานที่ทำงานในกลุ่ม ยู เอ ซี เนี่ยจะเป็นคนในจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่รอบๆเนี่ยเราก็ช่วยกันดูแล
ในแง่ของประเทศชาติได้อะไร
ได้ค่าภาคหลวงจากการผลิตปิโตรเลียม ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบหรือก๊าซธรรมชาตินะครับการที่น้ำมันดิบเข้าโรงกลั่นน้ำมันไปนะครับกลั่นออกมาเป็นน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลน้ำมันเจ็ตสำหรับยานยนต์อากาศยานเนี่ยนะครับก็สามารถเก็บภาษี
เราจ่ายค่าภาคหลวงปีหนึ่งนี่กี่เปอร์เซ็นต์คะ
เป็นขั้นบันไดนะครับขั้นต่ำเนี่ยก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในการขายแล้วก็ค่อยๆขึ้นไป
ภาษีเงินได้
ผู้ประกอบการกิจการปิโตรเลียมเนี่ยต้องเสีย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นการนำทรัพยากรในประเทศนะคะมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะแล้วก็มีการจ่ายภาษีจ่ายค่าภาคหลวงนะคะให้กับประเทศชาติและที่สำคัญคือช่วยลดปริมาณการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศนั่นเอง
ครับ ถูกต้องครับ
นะคะวันนี้ได้รู้จักกับแหล่งอรุโณทัยนะคะเรามาถ่ายทำกันนะคะวันที่เขาทดสอบการผลิตนะคะแล้วก็ผลิตจริงๆก็คือ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะยินดีด้วยนะคะยินดีกับ ยู เอ ซี แล้วก็ยินดีกับประเทศไทยนะคะที่สามารถนำทรัพยากรที่อยู่ใต้พื้นดินนั้นขึ้นมาใช้งานนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าไปดูการใช้รถยนต์ไฟฟ้าชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่บ้านอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะช่วงหน้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ร่วมสร้างโอกาสเพื่อทุกการเติบโตอย่างแท้จริง โอ อาร์
ท่านผู้ชมที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้านะคะบางคนเนี่ยเวลาชาร์จรถยนต์ที่บ้านอาจจะเกิดความวิตกกังวลว่าเอ๊ะเครื่องชาร์จที่ติดตั้งไปเนี่ยจะปลอดภัยแค่ไหนถ้ามีกระแสไฟฟ้าเกินกระแสไฟฟ้าลัดวงจรแล้วจะเป็นอย่างไรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกเขาคิดชุดอุปกรณ์ค่ะที่ช่วยให้เรานั้นชาร์จรถไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สบายใจค่ะ มาคุยกับผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคุณประเสริฐเวลาที่เราใช้รถยนต์ไฟฟ้าจะติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
ในการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยมันมีอยู่สองแบบนะฮะแบบแรกก็คือจากมิเตอร์เดิมเลยแล้วก็ปรับปรุงระบบไฟฟ้ากับวิธีหนึ่งก็คือการขอเพิ่มมิเตอร์ใหม่ เพื่อที่จะชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า
หมายถึงว่าขอมิเตอร์ลูกใหม่เลยก็ได้
ใช่ครับ
หรือจะใช้ลูกเดิมก็ได้
ครับ
แบบไหนดีกว่ากันคะ
ถ้าเป็นมิเตอร์ลูกเดิมเนี่ยต้องมีการตรวจสอบว่ามิเตอร์ลูกนั้นเนี่ยสามารถรับโหลดได้ไหมสายไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านเนี่ยสามารถจะรับโหลดได้หรือเปล่าแล้วก็แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันที่จะชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยจะรบกวนอุปกรณ์เดิมหรือเปล่า
หูฟังแบบนี้แล้วขอลูกใหม่ง่ายกว่าไหม
ใช่ครับเพราะว่ามิเตอร์ลูกใหม่เนี่ยมาทำให้ระบบไฟไม่ไปเกี่ยวข้องกัน
แล้วเราจะรู้ด้วยว่าแต่ละเดือนเนี่ยลูกใหม่ของเราอะชาร์จรถไฟฟ้าอย่างเดียวอะกี่บาท
ถูกต้องครับเพราะว่ามิเตอร์ลูกที่สองสามารถเลือกเป็นอัตรา ที โอ ยู ได้ อัตรา ที โอ ยู นี่ชาร์จไฟกลางคืนจะราคาถูก
มาตรฐานของเจ้าเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
มีอยู่สี่ระบบที่ใช้ในการชาร์จรถไฟฟ้าโหมดที่หนึ่งเนี่ย ชาร์จโดยตรงจากรถไฟฟ้าเข้าเข้าปลั๊กเลยนะไม่มีอุปกรณ์ป้องกันอันนี้อันตราย ประเทศไทยไม่ให้ใช้โหมดที่สองนี่เสียบปลั๊กเหมือนกันแต่มีตัวควบคุมควบคุมกระแสที่จะเข้ารถไฟฟ้า
ค่ะ
แต่ตรงนี้เรา limit ไว้ว่าไม่ควรเกิน สิบหก แอมป์อันนี้ที่บริษัททำมาเนี่ยมันได้ถึง สามสิบสอง แอมป์แต่สายปลั๊กที่บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่มันทนได้แค่ ยี่สิบเอ็ด แอมป์
อย่างนี้ก็ไม่ปลอดภัยอีก
ให้ใช้กรณีฉุกเฉินเท่านั้นแบบที่สามนี่เป็น wall charge ติดตั้ง wall charge มีเครื่องชาร์จที่บริษัทเขาแถมให้เหมือนกันป้องกันไฟดูดได้ต้องการกระแสรั่วกระแสเกินแรงดันเกิน
แล้วปกติเวลาที่ได้แถมมาเนี่ยมันมีอุปกรณ์ป้องกันไฟเกินอะไรไหมคะ
บางบริษัทเขาประกอบอยู่ในเครื่องแต่ก็ไม่ครบคือเนื่องจากมันมีระบบกระแสสลับและกระแสตรง ที่ใช้ในการชาร์จรถยนต์
ค่ะ
บางทีช่างท้องตลาดเขาไม่ทราบเขาติดแต่เครื่องป้องกันกระแสสลับอย่างเดียวคราวนี้โหมดที่สี่เนี่ยเป็นกระแสตรงอย่างเดียวเลยแต่มีใช้เฉพาะในที่สถานีชาร์จที่บ้านนี่ก็คือ สรุปแล้วคือได้ใช้ได้สองโหมด
ค่ะ
โหมดที่สองใช้โดยชั่วคราวกับโหมดที่สามใช้เป็นหลักในการชาร์จทั้งคืนได้
ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยได้ไปตรวจในตลาดไหมคะว่าเขามีการติดตั้งกันถูกต้องไหม
พอผมเห็นข่าวในโซเชียลนะฮะมีที่รถไฟฟ้าไหม้ นะครับจากการชาร์จกระแสไฟฟ้าที่บ้านเราก็เกิดความกังวลเราก็ส่งวิศวกรของ พี เอ เอ ภาคเหนือเนี่ยไปสำรวจตามบ้านที่เขาติดตั้งเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า
เป็นไงบ้างผล
ปรากฏว่าติดตั้งไม่ถูกต้องเลยไม่มีอุปกรณ์ป้องกันของ ดี ซี อย่างเงี้ยกระแสตรงไม่มีนะครับติดแต่เป็นเบรกเกอร์ธรรมดา
แล้วแบบนี้เนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยได้ดำเนินการอย่างไรบ้างล่ะ
วิศวกรของเราก็มาคิด นะอุปกรณ์ที่จะ ป้องกันเรื่องของไฟเกินแรงดันเกินกระแสรั่วนะครับแรงดันตกพวกนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้กระทบต่อการชาร์จรถไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยของผู้ที่ใช้รถไฟฟ้าทุกท่านนะฮะ
อี วี Pro นี่คืออะไรคะ
ก็คือ อี วี Protection
อ๋อ คือป้องกัน
การป้องกันรถไฟฟ้าให้ปลอดภัย
ค่ะ หลักการทำงานมันเป็นยังไงคะ
คือตัวนี้เนี่ยเราจะป้องกันเวลาเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วแรงดันเกินก็จะตัดทันทีเลยไม่ให้ไอตัวที่เป็นอันตรายต่อไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปกระทบได้เลย
เอ๊ะมันก็ทำงานคล้ายๆกับ Safety Cut ในบ้านเราทั่วไปไหม
ใช่ครับแต่ว่ามันมีทั้งกระแสตรงและกระแสสลับ
แสดงว่า Safety Cut ที่บ้านเราเนี่ยมันตัดเฉพาะกระแสสลับ
ถูกต้องครับ
แต่ขณะที่ไฟฟ้าที่ชาร์จเข้ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาชาร์จเป็นกระแสตรง
ใช่ครับ
เจ้าตัวนี้ช่วยได้เลย
ช่วยได้เลยฮะติดตั้งไว้แล้วก็ชาร์จแปดชั่วโมงก็นอนหลับสบายไม่ต้องกังวล
บ้านหลังนี้นะคะเขาก็ติดตั้งตัวเจ้า อี วี Protection ตรงนี้แล้วงั้นขออนุญาตไปคุยกับเจ้าของบ้านกันหน่อยค่ะ
สิ่งที่ผมกังวลใจในการชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยครับคือในเรื่องของความปลอดภัยหรืออะไรเงี้ยครับในการชาร์จนะครับผมไปขอมิเตอร์ครับแล้วพอดีการไฟฟ้าเขาก็เหมือนแนะนำมามีตัว อี วี Pro สามารถป้องกันไฟฟ้ารั่วไฟฟ้าเกินหรือแรงดันตกตั้งแต่ติดตั้งมารู้สึกมีความปลอดภัยมากขึ้นส่วนใหญ่ผมจะชาร์จในช่วงเวลากลางคืนซึ่งกลางคืนเนี่ยผมนอนคราวนี้เราก็จะไม่รู้ว่าไฟจะตกไหมไฟจะรั่วไหมหรือว่าแรงดันตกแรงดันเกินอะไรเงี้ยครับ
ทำไมเลือกติดตั้งกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ผมมั่นใจในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ชุดนี้กับไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ
นั่นคือเสียงจากผู้ใช้งานจริงนะคะผู้ช่วยคะ อี วี Pro เครื่องนี้เนี่ยจดสิทธิบัตรหรือเปล่าคะ
อันนี้เราไม่จดสิทธิบัตรฮะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเราต้องการเผยแพร่ความรู้นี้ให้ผู้รับเหมา ไปติดตั้งให้ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนอันดับแรกที่เราทำนะครับเราไปเชิญศูนย์รถต่างๆที่ขายรถไฟฟ้าเนี่ยมาแนะนำก่อนเลยว่าเวลาคุณขายรถไฟฟ้าไป
ค่ะ
อุปกรณ์ป้องกันที่ถูกต้องเป็นอย่างไรแต่ในส่วนของ อี วี Pro เนี่ยเราจัดทำขึ้นมาในนามของ พี เอ
ค่ะ
ซึ่งอุปกรณ์ที่มาทำนี่เป็นอุปกรณ์ที่สั่งจากนอกหมดเลย <laughs> คุณภาพสูงเพื่อที่จะให้ผู้ใช้ไฟเนี่ยใช้แบบสบายใจที่สุดนะครับ
คือทั้งหมดทั้งมวลนี้ท่านผู้ชมคะก็คือเพื่อความปลอดภัยในการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่บ้านของคุณนั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยที่ให้ความรู้กันนะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พาท่านผู้ชมไปที่งานมอบรางวัล Thailand Top ซี อี โอ of the Year สองพันยี่สิบสาม กันค่ะ คุณมนตรีลาวัลชัยกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.รับรางวัล Thailand Top ซี อี โอ of the Year สองพันยี่สิบสาม ในกลุ่มธุรกิจประเภทอุตสาหกรรมสำรวจ ผลิตทรัพยากรธรรมชาติ และสาธารณูปโภคจากนิตยสาร Business Plus ร่วมกับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยมีพณท่านนุรักษ์มาประณีต องคมนตรีให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ รางวัลดังกล่าวมอบให้แก่ผู้บริหารในอุตสาหกรรมต่างๆ ที่มีวิสัยทัศน์และมีกลยุทธ์ในการบริหารองค์กรให้ประสบความสำเร็จค่ะ
สนับสนุนรายการโดย งานอาเซียน Sustainable Energy Week สองพันยี่สิบสาม ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ท่านผู้ชมคะดิฉันเดินอยู่ที่คลองส่งน้ำรูปตัววีที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะและน้ำจากคลองส่งน้ำนี่แหละค่ะที่ไปสร้างความสุขให้กับชาวบ้านที่นี่นะคะจุดเริ่มต้นก็คือว่ามีพุน้ำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติมีน้ำไหลตลอดเวลานะคะทำให้ผู้ใหญ่บ้านที่นี่คิดว่าเอ๊ะน้ำจากพุน้ำนี่เนี่ยจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์กับชุมชนได้จึงเป็นที่มาของคลองส่งน้ำรูปตัววีนำมาเป็นน้ำใช้ทางการเกษตรรวมไปถึงน้ำดื่มบรรจุขวดที่นี่ด้วยนะคะซึ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ที่ตำบลท่าเสาจังหวัดกาญจนบุรีได้ขอรับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้ากาญจนบุรีแปดมาสร้างคลองส่งน้ำรูปตัววีนะคะมาพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับชาวบ้านในชุมชนค่ะ พาท่านผู้ชมมาคุยกับผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะคะและผู้อำนวยการสำนักงานกกพเขตเก้ากาญจนบุรีสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านคะคลองส่งน้ำรูปตัววีตรงนี้เนี่ยมันมีความสำคัญกับชาวบ้านที่นี่ยังไงคะ
มีความสำคัญเพราะว่าน้ำคือชีวิตนะคะ ถ้าเกิดไม่มีน้ำเราก็ไม่มีชีวิตอยู่
อืม
เพราะว่าน้ำเนี่ยทำให้เรามีอาชีพ มันเป็นการสร้างศักยภาพให้คนในชุมชน มีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ แล้วชาวบ้านเขาได้น้ำเหล่านี้เนี่ยไปทำอะไรคะ
ไปทำทั้งการเกษตรด้วย แล้วก็ทำน้ำหยอดเหรียญให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำที่มีราคาที่ถูก
อืม
แล้วก็น้ำที่มีคุณภาพ
ค่ะ น้ำที่เห็นไหลมามากมายแบบนี้นี่มีตลอดทั้งปีไหมคะ
มีตลอดทั้งปีค่ะพี่
น้ำมาจากไหน
มาจากต้นพุน้ำที่เป็นแหล่งจากธรรมชาติ
แสดงว่าหมู่บ้านที่นี่เนี่ยโชคดีที่มีพุน้ำ
ใช่ค่ะ
แล้วจากนั้นผู้ใหญ่บ้านก็คิดว่าเอ๊ะจะเอาพุน้ำตรงนี้มาทำประโยชน์อย่างไร
ใช่
แล้วก่อนที่จะมีคลองส่งน้ำรูปตัววีแบบนี้เนี่ยน้ำไปทางไหนยังไง
มันเป็นรางดินค่ะ ทำให้น้ำไปให้ถึงชาวบ้านไม่ทั่วถึง
พอเห็นปัญหาแล้วแก้ปัญหาด้วยวิธี
เราก็ของงบประมาณของกองทุนไฟฟ้ากาญจนบุรีแปด ได้มา สองแสน บาท ทำคลองตัววีได้ สองร้อย เมตร แล้วก็ขุดบ่อให้จำนวน สาม บ่อ
ผอ.วิรพันธ์คะวันที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาทำเรื่องของงบสนับสนุนเข้าไป
ครับผม ครับ
ตอนนั้นมองยังไงคะ
ผมดูรายละเอียดนะฮะก็คือโครงการนี้ครับมีประโยชน์ชาวบ้านมากนะครับเพราะอย่างน้อยก็คือชาวบ้านได้ประกอบอาชีพนะครับส่วนของการเกษตรนะครับแล้วก็ได้อุปโภคบริโภคด้วยคณะกรรมการของคปภกาญจนบุรีแปดนะครับก็อนุมัติโครงการนี้นะครับให้กับพื้นที่ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นเขาขอมางบปีไหนและเท่าไหร่คะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับงบประมาณ สองแสน บาทครับผม
เมื่อกี้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเอาไปทำน้ำดื่มบรรจุขวดด้วยน้ำตรงนี้เอาไปดื่มได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะ ตรงนี้เราใช้ทำการเกษตรอย่างเดียวค่ะพี่
อ๋ อันนี้คือน้ำทางการเกษตร
ใช่ค่ะ
และน้ำดื่มเหรอคะ
น้ำดื่มเราก็มีจะมีระบบอีกค่ะอีกอีกส่วนหนึ่งเราจะแยกกันเรามาทำสามอย่างค่ะเป็นน้ำแร่บ้านพุองกะน้ำพุโซดาและก็น้ำดื่มเพื่อบริโภคในในชุมชนการพัฒนาเนี่ยเราตั้งเป็นบริษัทโดยจ้างชาวบ้านให้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็นำเงินตัวนี้ผลกำไรตัวนี้ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เข้ากับคนในชุมชนและอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเข้ากับสาธารณประโยชน์ในหมู่บ้าน
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของชาวบ้านที่นี่กันบ้างค่ะ
ผมเป็นเกษตรกรที่ปลูกพืชผักและผลไม้ในหมู่บ้านนี้นะครับ แล้วก็เป็นคนดูแลน้ำนี้ด้วย เราได้มีอาชีพกันตลอดปีฮะไม่ว่างงานกันพวกเราก็จะมีเงินใช้ทำงานทำมาหากินในหมู่บ้านเราเองได้ครับ เพราะเรามีน้ำฮะเพื่อมีคลองส่งน้ำนี้เข้ามาทำให้ มีอาชีพ ปลูกผลไม้มีอาชีพยั่งยืนมีความสุขมากๆเลยครับ
น้ำจากพุน้ำ สามารถนำมากรองผ่านกระบวนการการกรอง สี่ ขั้นตอน และเข้ากระบวนการการกรอง อาร์ โอ สามารถดื่มได้ครับ
อันนี้คือชาวบ้านมากดน้ำได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงราคาเท่าไหร่ยังไงคะ
ก็หนึ่งถัง ยี่สิบ ลิตร ห้า บาท
ผมจะได้ประโยชน์ตรงที่ผมเลี้ยงปลาคาร์ฟเพราะเราไปทดลองน้ำแล้วเลี้ยงสามารถเลี้ยงปลาคาร์ฟได้ครับ
แล้วเลี้ยงเป็นอาชีพหรือเลี้ยงเล่นๆคะ
ที่แรกว่าจะเลี้ยงเล่นๆนะฮะพอเลี้ยงไปเลี้ยงมา ทางมาเลเซียก็ส่งมา ว่าเขาจะรับซื้อนะเขาเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขามา ตัวสวยๆแล้วฮะลายสวยๆตัวหนึ่งห้าพันถึงหนึ่งหมื่นบาทปีที่แล้วไปประกวดที่มาเลเซียได้ที่สอง ผมได้ตัวหนึ่งแสนห้า
จุดเริ่มต้นมาจากน้ำ
ครับ
ที่ส่งผ่านคลองส่งน้ำรูปตัววีนี่เอง
ครับ
ผอ.บิรพันธ์คะจากวันที่อนุมัติงบประมาณลงมากับวันนี้เห็นความสำเร็จที่ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้าง
รู้สึกยินดีมากครับนะครับก็ดีใจแทนชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
นะครับที่ทางผู้นำนะครับมีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็สามารถพัฒนา ท้องที่พัฒนาชุมชนนะครับนะครับได้จนถึงณวันนี้
ท่านผู้ชมคะฟังแล้วน่ายินดีกับชุมชนที่นี่นะคะมีผู้นำที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็มีความรักความสามัคคีในชุมชนมองผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักนะคะทำให้วันนี้น้ำดื่มผู้องค์กะนะคะก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นสร้างรายได้ให้ชาวบ้านที่นี่และที่สำคัญสายน้ำนะคะจากพุน้ำที่ไหลมานะคะก็ทำให้ชาวบ้านมีน้ำใช้ทางการเกษตรด้วยวันนี้ยินดีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ กระทรวงมหาดไทย สมาคมแม่บ้านมหาดไทย ผนึกกำลัง ยู เอ็น Thailand และ เค-Bank ประกาศความสำเร็จการซื้อขายคาร์บอนเครดิตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สี่ จังหวัดนำร่องเป็นครั้งแรกในประเทศไทย
คุณสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยดรวันดีกุญชรยาคงจุลเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย เป็นประธานประกาศความสำเร็จ ภายใต้ชื่องาน กระทรวงมหาดไทย ประกาศความสำเร็จการจัดการขยะอาหารจากครัวเรือน เพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และบรรลุเป้าหมายประเทศไทยที่ยั่งยืน
วันนี้เป็นวันที่ทางพี่น้องประชาชนที่ช่วยกันในการบริหารจัดการขยะต้นทางนะครับด้วยการคัดแยกขยะเปียกแล้วก็จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนเพื่อเอาขยะเปียกไปย่อยสลายในระบบปิดนะครับแล้วก็ทาง องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเขาคิดเป็นค่าคาร์บอนเครดิตให้สี่จังหวัดนำร่องอันประกอบไปด้วยจังหวัดลำพูนจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดเลยจังหวัดสมุทรสงครามได้รับการรับรองคิดจำนวนคาร์บอนเครดิตแล้วก็ทางธนาคารกสิกรไทยนะครับเข้ามาสนับสนุนรับซื้อจำนวนคาร์บอนที่เราลดการปลดปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศทั้งหมดนะครับโดยให้ตันละสองร้อยหกสิบบาทเงินทั้งหมดก็กลับไป สู่พี่น้องประชาชนผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสี่จังหวัดเป็นเฟสแรกแล้วก็เฟสที่สองจะมีอีกยี่สิบสองจังหวัดเป้าหมายที่คำนวณจากพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับประมาณสิบล้านครัวเรือนเนี่ยนะครับจะช่วยลดการปลดปล่อยได้เกือบยี่สิบล้านตันนะครับ
คุณกีตาร์ซับบวาวผู้ประสานงานสหประชาชาติประจำประเทศไทย กล่าวชื่นชมโครงการนี้ และบอกว่าการซื้อขายคาร์บอนเครดิตครั้งแรกนี้ คือหมุดหมายสำคัญจากการนำเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนไปปฏิบัติในระดับท้องถิ่นค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
Amarin ทีวี.